มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม โดยทีมงาน U2T พื้นที่ตำบลห้วยงู ตามโครงการพัฒนารายตำบลแบบบูรณาการ พื้นที่ตำบลห้วยงู อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท เราคือทีมงานที่แข็งแกร่ง จากนโยบายสู่การปฏิบัติ ทีมงาน U2T ตำบลห้วยงู ได้ร่วมกับส่วนกลาง ประกาศให้วันที่ 23-28 พฤษภาคม 2564 เป็นสัปดาห์แห่งการรณรงค์ป้องกันและการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 พื้นที่ตำบลห้วยงู โดยความร่วมมือจากทุกภาคีความร่วมมือในตำบล ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลห้วยงู กำนันผู้ใหญ่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการในท้องถิ่น ทั้งสถานศึกษาและศาสนสถาน กลุ่มเกษตรกร กลุ่มอสม กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มสตรี รวมถึงกลุ่มนักเรียนและเยาวชนในพื้นที่ โดยก่อนหน้าวันที่ 23 พฤษภาคม 2564 เราได้มีการประชุมความร่วมมือกับทุกภาคีความร่วมมือ เพื่อวางแผนและจัดกิจกรรมรณรงค์นี้ให้สอดคล้องกับบริบทของตำบล ตรงกับความต้องการที่แท้จริงของคนในตำบล โดยให้ความสนใจไปยังการรณรงค์ในพื้นที่สาธารณะที่สำคัญ อย่างเช่น โรงเรียน วัด และตลาด 8 กิจกรรมตลอดระยะเวลา 1 สัปดาห์นี้ เราได้ร่วมด้วยช่วยกัน สรุปเป็นผลการดำเนินงานดังนี้
กิจกรรมเชิงรุกอันดับแรกที่เราได้ร่วมกันทำคือ ลงพื้นที่ร่วมกับทีมอสม.ตำบลห้วยงู ตั้งจุดบริการหมอพร้อม ที่ศาลาประชาคม หมู่บ้านทั้ง 11 หมู่ ในตำบลห้วยงู โดยมีประชากรเข้ามาบริการทั้งหมด 1,332 คนค่ะ
กิจกรรมเชิงรุกอีกหนึ่งรายการ คือการทำคลิปวิดีโอเปิดตัวการรณรงค์สัปดาห์แห่งการรณรงค์นี้ หรือ U2T COVID Week กับชื่อคลิป เราคนห้วยงูพร้อม และนอกจากนี้ยังได้ผลผลิตคลิปผู้ที่ได้รับวัคซีนโควิดในตำบลห้วยงู เพื่อเชิญชวนให้คนห้วยงูไปฉีดวัคซีนให้มากขึ้น โดยสื่อทั้งสองรายการนี้ได้เผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ในพื้นที่ รวมทั้งสื่อเฉพาะคนห้วยงู ได้แก่ชื่อกลุ่มว่าที่นี่ห้วยงูครับ
กิจกรรมที่ 3 เป็นการผลิตสื่ออินโฟกราฟิก สรุปยอดจำนวนผู้ที่ได้รับวัคซีนในตำบลห้วยงูเข็มที่ 1 และเข็มที่ 2 แสดงร้อยละของผู้ที่ได้รับวัคซีนกับจำนวนประชากรห้วยงูทั้งหมด เพื่อกระตุ้นให้เห็นตัวสถิติ และเกิดความต้องการในการฉีดวัคซีนในตำบลห้วยงูให้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
จะทำแผงกั้นจำนวน 152 อันนะคะ เพื่อใช้กั้นพื้นโต๊ะอาหาร ให้มีความห่าง และปลอดภัยจากโควิด-19 ให้กับ 3 โรงเรียนที่ขาดแคลนในตำบลห้วยงู ได้แก่โรงเรียนชุมชนคลองจันทร์โรงเรียนวัดโคกหมู และโรงเรียนวัดท่าแก้ว งานนี้พวกเราจะทำกันเอง ติดตั้งเองเพื่อเด็กๆห้วยงูโดยเฉพาะค่ะ
กิจกรรมที่ 5 การทำที่เหยียบเจลล้างมือ เพื่อใช้ในพื้นที่สาธารณะ เช่น โรงเรียน วัด และตลาดจำนวน 15 อัน เพื่อลดการสัมผัสโดยตรง ด้วย มือของผู้บีบเจลล้างมือและผู้ใช้เจลล้างมือ เครื่องนี้เราทำเองและใช้เอง เราจึงภูมิใจนำเสนอ
กิจกรรมที่ 6 นะคะ คือการแต่งเติมนะคะ และประดิษฐ์สายคล้องแมสนะคะ หรือหน้ากากอนามัยให้กับเด็กนักเรียนในตำบลห้วยงูจำนวน 800 ชิ้น ด้วยเห็นว่าสายคล้องแมสนะคะจำเป็นต่อเด็กนะคะ ในการสวมใส่หน้ากากในโรงเรียนค่ะ
เราได้มีกิจกรรมวันรณรงค์ทำความสะอาดโรงเรียนก่อนเปิดเทอมในวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเราร่วมมือกันลงพื้นที่ทำความสะอาดโรงเรียน ปัดกวาดเช็ดถู และล้างทำความสะอาดห้องเรียน ห้องประชุม โรงอาหาร ห้องสมุด และบริเวณโดยรอบโรงเรียนทั้ง 3 โรง
ได้แก่โรงเรียนชุมชนคลองจันทร์ โรงเรียนวัดโคกหมู โรงเรียนวัดท่าแก้ว ในการทำความสะอาดครั้งนี้ทั้งเหนื่อยและสนุกมาก ได้เห็นความร่วมมือของคนในพื้นที่ คณะครูและนักเรียน ที่มาช่วยกันทำความสะอาด Big Cleaning Day โรงเรียนก่อนที่จะเปิดเทอม
นอกจากนี้แล้วในวันที่ 11 มิถุนายน ก่อนมีการเปิดเทอมอย่างเป็นทางการของโรงเรียนทั้งหมดในตำบลห้วยงู เรายังได้รับความร่วมมือจากเทศบาลตำบลห้วยงูประสานงานกับปศุสัตว์จังหวัดชัยนาทให้พ่นยาฆ่าเชื้อให้กับโรงเรียนทั้งหมดในตำบลห้วยงู เพื่อรองรับการเปิดเทอมของนักเรียน ในตำบลห้วยงู เพื่อความปลอดภัยในการติดเชื้อและแพร่เชื้อโควิด
และเพื่อเป็นอนุสรณ์ แห่งการรณรงค์ป้องกันการระบาดแพร่เชื้อโควิด -19 เราจึงได้มีกิจกรรมร่วมใจปลูกต้นทองอุไรจำนวน 50 ต้น
ณ ลานปูน ประวัติศาสตร์ ที่ประทับรัชกาลที่ 5 ครั้งเสด็จประพาสต้นแม่น้ำท่าจีน ต้นทองอุไรนี้เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมด้วยช่วยกันของคนห้วยงู เพื่อต่อต้านโควิด -19 ให้หมดไปจากประเทศไทยครับ
จากงบประมาณสนับสนุนที่เราได้รับจากส่วนกลางนะคะ เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท เมื่อพิจารณาจากจำนวนงานและผลผลิตทั้งหมดนั้น เราจะทราบดีค่ะว่าไม่เพียงพอ แต่ปัญหาเหล่านี้เราได้คิดและวางแผนล่วงหน้าไว้แล้ว โดยสร้างกิจกรรมระดมทุน เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือ และทำกิจกรรมที่มีส่วนร่วมให้เกิดผลตามที่ชุมชนต้องการ และเรายังได้มีกิจกรรมดีๆ แต่เครือข่ายเป็นแขนงดังนี้ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเพื่อสุขภาพต้านโควิด พวกเราได้สรรหาเมนูเพื่อสุขภาพ ที่อุดมไปด้วยสมุนไพรพื้นบ้านต้านโควิด ช่วยกันทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวน และจำหน่ายในพื้นที่ตำบลห้วยงู งานนี้ได้ทั้งอาหารอร่อย ขายได้กำไร และผู้บริโภคได้ประโยชน์ อิ่มและต้านโควิด โดยรายได้ทั้งหมดเข้าสมทบทุนกับกิจกรรม U2T โควิด -19 ดังนั้น เงินก้นถุง 10,000 บาทจึงเพียงพอและพอเพียงสำหรับกิจกรรมการรณรงค์ในครั้งนี้
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีบริการสปาซูมกับเดลิเวอรี่นะคะสำหรับคนในพื้นที่ห้วยงูนะคะ ที่ต้องการอบสปาต้านโควิดค่ะ เป็นสูตรเฉพาะที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะคะคิดขึ้นมาค่ะ โดยการนำสมุนไพรจีนมาร่วมรวมกับ สมุนไพรในพื้นที่ห้วยงูค่ะนำมาเปิดทดลองใช้บริการเพื่อ ให้ปลอดภัยจากโควิดค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ทางเรานะคะจะจัดส่งทีมงานไปให้บริการถึงที่บ้านเลยค่ะ ไม่ต้องสัมผัสคนนอกบ้านเยอะนะคะ แล้วก็ยังสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วยค่ะ
บริการนี้จะคิดค่าบริการในราคาพิเศษเพียง 50 บาท เฉพาะคนในพื้นที่ห้วยงูเท่านั้นนะคะ โดยรายได้จะถูกนำไปสมทบกับกิจกรรม U2T COVID-19 Week เช่นเดียวกับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ
ตลอดระยะเวลา1สัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้ช่วยกันทุ่มเทแรงกายแรงใจ ด้วยหวังว่าทั้งหมดที่ได้ทำไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ไม่มากมายนัก แต่ว่าเราได้แสดงพลังของคนห้วยงูที่จะทำงานรณรงค์ครั้งนี้ ซึ่งเป็นจุดเล็กๆของตำบลเราให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมรณรงค์ระดับประเทศ
ก้าวต่อไปสู้ภัยโควิด U2T ตำบลห้วยงู โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม